เออเนาะ ฉีกดีๆนะ จะได้เก็บดี
ฉีกตูดเลย
ๆ ฉีกตูดเลย
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
อ่าคุณลูกค้าอยากกินอะไรล่ะ
เออโห น่ากินมากเลย
เดี๋ยวทำใหม่ให้เลย <laughs> กินอะไรคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอร่อนเนื้อนะคะ เพราะว่าต้องใช้วัสดุ
โอเค ร่อนเหรอคะ
ใช่อะร่อนอย่างนี้เลย
ให้พี่ร่อนให้ไหมคะอื
<laughs> เพราะว่าต้องใช้วัตถุดิบที่แบบทรงคุณค่ามากๆเอาหน้าไหน
ม โอเค โอ้
คุณลูกค้าเอาหน้าอะไร
เอาผลไม้ร่วมผลไม้ร่วมค่ะ
ได้ค่ะ นี่เลย ต้นหอม
ทำไมทำไมแม่ค้าดุจังเลยคะ
อ๋อ ขอโทษค่ะ เมื่อกี้เป็นแบบหลังกล้อง แป๊บนึงนะคะ ยังไม่เสร็จอะไรอีกคะ